ตอนแรกผมเปิดเกมมาผมก็ตกใจนะ ว่าเรือพวกนี้มันมายังไง ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นเรือที่ผมได้มาที่ไหนได้ มันเอามารีวิวให้ดูเฉยๆ สวยนะ แต่ลำแบบยังโหด ดู ซึ่งดูแล้วไม่ธรรมดา เอาละเนื่องจากว่าครั้งก่อนมี คนมาขอให้ผมเล่น เรือหลวงพระร่วง ซึ่งดูจากศักยภาพของเรือหลวงพระร่วงก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ซึ่งผมก็เล่นเป็นครั้งแรกด้วย หลายคนก็เห็นชื่อผมเป็นสีม่วง อันนั้นเกิดจากเหตุการณ์คืนก่อนที่ผม เข้ามาเล่นคลายเครียด และมันดันเครียดกว่าเดิมเนื่องจากว่าเน็ตดับซะงั้น ก่อนจะมาก็การแข่งขันจบไปแล้ว ซึ่งผมก็ถูก เตือนเรื่องพฤติกรรม ชื่อก็เลยกลายเป็นสีม่วงเรียบร้อย สวยจริงๆ เอาละไม่พูดเยอะ ในเมื่อเรากลับมาเล่นได้ปกติก็ถือว่าโอเคแล้ว และที่สำคัญก็คือผมจะมาเล่นในเรือหลวงพระร่วง ไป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 พูดเยอะ มับเข้าให้ โห ชื่อม่วงคนเดียวเลยผม ชิบหายเอ้ย ประจันบานหนึ่งลำ เอาละ มิดไซ ABC ถือว่าท้าทายพอสมควรเนื่องจากเรือลาดตระเวนเนี่ย บางลำสามารถปล่อยตอร์ปิโดได้ ซึ่งก็น่าหวั่นไม่น้อย แล้วที่มันน่ากลัวนั้นก็คือมันมีเยอะมาก มี5ลำ ไม่รู้จะมีเยอะไปไหน ต้องรีบเร่งเครื่องครับ บูทไป
Engine boost activated.
ครับพี่ เฮ้ย
Enemy force detected.
มันดูเร็วกว่าปกติอะเนี่ย แล้วคิดไปเองวะ ไหนลองยิงดูสิถึงไหม ถึงไหมนะ ใครตัวจับวะ ใคร
Smoke generator started.
โอ้ย สวยเข้า300อย่างเบา ไม่รู้ว่าจะเบาไปไหน หักหลบภูเขาก่อน หายไปไหนโอ้
Smoke screen set.
ยังตรวจจับได้อีกเหรอ โอ้บ้านคนเยอะจัง มาตั้งในสมรภูมิรบได้ยังไงเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ย คือไม่กลัวตายกันยังไงเนี่ย โอ้เยอะหมดแล้วมั้ง ทางตัวเหรอ ตอนนี้มีเราลำเดียวยังอยู่ตรงนี้น่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปไหนหมด ยึดแล้วมันยึดแล้ว
Engine boost deactivated.
เปลี่ยนเป็นกระสุนระเบิด XE อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าวสวยดิ ตายได้ยังไงเนี่ยขอเพื่อนมาช่วย ครับเฮ้ยใกล้ๆใกล้ๆมีใกล้ๆมี ใกล้ๆมี เดี๋ยว ขนาบข้างจริงเลยดีกว่า จะยิงเข้าไหมเนี่ย เพื่อนระวัง โดนไหมเนี่ย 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 เรียบร้อยอีกดอกนึง ดอกนึง สู้ ความแม่นยำหนึ่งนะ พึงบรรจุให้ครบบาท ครบบาท ไฟไหม้แล้ว ครบบาท ครบบาท
Our victory is in sight.
ถอยไปไหนแล้ว ไม่ต้องรีบถอย ให้ครบบาท
Our victory is in sight.
ยิงไม่เข้าเลยเว้ย ไปละเรียบร้อย3ลูก3ลูก สวยงามโอ้โห
Enemy cruiser destroyed.
แหม สุดยอดจริงๆเฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนเราลืมไปเรามีลวดลายนี่หว่าลืมใส่ได้ไงเนี่ย นี่คือลายอะไร มังกรมันไม่ค่อยสวยอะ เนี่ย ก็ยังไม่โอเคนะ เนี่ย เฮ้ย แหมเหมาะกับท้องทะเลดีจริงๆเลยลวดลายแบบนี้เอา มาดูที่อุปกรณ์กันดีกว่า เอ๊เรามาเพิ่มศักยภาพกันดีไหมเนี่ย ติดตั้งธงไปด้วยเลยดีกว่า ใส่ให้หมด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 อ้าวเต็ม หมดแล้วว่ะทีนี้เรามาอัพดูดีกว่าว่าเราสามารถอัพอะไรเพิ่มบ้าง เรามาวิจัยเรื่องปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยาน อัพไว้ เผื่อจะเข้าไปล้วงคอของเรือบรรทุกเครื่องบิน อันนี้ก็คือเพิ่มระยะยิง เพิ่มมา วิจัยเรียบร้อยโหใส่ ธงใส่ลายมาเรียบร้อยแล้ว แหมซึ่งเป็นลวดลายที่สวยงาม แต่ยังไม่หมดเดี๋ยวเอาละก่อนที่เราจะไปรบผมมีอีกหนึ่งสิ่งเดียว นี่ มีกี่ตู้นะ พี่9ตู้เลยเหรอเปิดทั้งหมดไปเลยเปิดทั้งหมดไปเลย ไหนดูซิได้อะไรบ้าง อะไรเนี่ย บัญชีพิเศษ24 ชั่วโมง มันสามารถใช้อะไรได้บ้าง ไม่รู้ อันไหนดูอื่นๆสิ500 ดาว 50,000 บาท ลวดลายแล้วก็ที่เหลือเป็นธง อะไรก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ก็ปิดไปเลย หมดละตู้สินค้าโอเคมีแค่นี้แหละ เอาละเนื่องจากครั้งก่อนเราสามารถทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ลวดลายที่สวยงาม กับธงที่ผิวไหว สุดยอดในธงของเรา เราอยู่ใกล้จุด C พบศัตรูแล้วไม่รีรอ เปิดก่อนได้เปรียบวะ มา ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนยิงไปก่อน ดูตัวจับ แมป
Smoke generator started.
จางก็ไม่โดนเขาให้
Engine boost activated.
จางก็ไม่โดนหรอก โอ้ย หายละ หายดวงตีนหายดวงตีน นี่มันดวงตีน หาพันอยู่เนี่ยกลัวติดเพื่อนเนี่ย โอ้ไม่อะ ตัวจับกูวะ
Smoke screen set.
ยิงเลยเพื่อน แตก จม สวย รอให้เพื่อนผมรอให้เพื่อน เป็นผลงานครับผมรอให้เพื่อน <laughs> ก็อ้างไปงั้นแหละ ที่จริงไม่ทำอะไรหรอก ใครเล่นซองเดียวเลยเมื่อกี้ เอ๊ะมันยึดจุดเอแล้วนะ ไม่เข้ากันเลยอ่ะ โอ้ยตายอย่างไว เฮ้ยใครยังตรวจจับอยู่วะ เพื่อนหลังเพื่อนมีคนมานะเพื่อน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ไม้โดด เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เจอโจทย์ใหญ่ว่ะ ยิงไม่
Torpedoes to port.
ใครยิงเลย มาวะ
Torpedoes to port.
อ๋อ อ๋อ
Engine boost deactivated.
เล็งแล้วเล็งแล้ว ยิงแล้ว
Our team has taken the lead.
เฮ้ย ไม่ตาย หายแล้ว มันไม่ตาย สวยงาม
Critical engine damage.
อ๋อ อีกแล้วมันเนี่ย
Problem solved, sir.
19 วินู่นน่ะ
Smoke generator started.
ไฟไหม้ไปแล้วไฟไหม้ไปแล้ว8 วิอีก8 วิ หักโอ้โอ้หัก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  เสียงหักเสียงหัก บืด ก็ว่าอยู่แล้วโดนอะไรยิง
Smoke screen set.
ต่อไปดูพร้อมต่อไปดูพร้อม เข้าเป้าอยู่นิดหน่อย หักหักหัก เฮ้ยวงรอบมันน้อยจังวะ เล็งกลางลำเลยนะ เล็งกลางลำเลยนะ ต้องเข้าเป้าบ้างแล้ว อุ้ยโคตรถึก ไม่ตายแล้วนะโดนทุกดอกเลยนะ เพื่อนซ้ำ เพื่อนซ้ำ เพื่อน โอ้ยอ้าว
Enemy battleship sunk.
แตกด้วยการไฟไหม้เหรอครับ แอบตรวจจับอยู่วะ ไอ้นี่เหรอ มา มาแล้ว ตามไปดู รุมยิง ต้องรัดให้ได้ ยิงไม่เข้าเลย ชนะอีกแล้ว นี่ผลงานเด็กกว่ารอบที่แล้วว่ะ เอาเรื่อง มาต่อเลยดีกว่า ไอ้ลืมบอกไปว่าเรา เปลี่ยนลวดลายใหม่เนื่องจากลวดลายเดิมมันหมดไปแล้ว นะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเราก็มีหลายลวดลายซึ่งลวดลายนี้ก็เป็นลายที่สวยงามเหมือนกัน ไป รอบนี้มีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยนี่หว่าเฮ้ย ไม่ใช่ปัญหาของเราสักเท่าไหร่ ไปโจมมันก่อนอันดับแรก บูท
Engine boost activated.
ไอ้ส่วนข้อเสียของเรือลำนี้ผม พอจะเดาได้นิดๆหน่อยๆก็คือ วงของตอร์ปิโดรู้สึกว่ามันจะแคบไปไหม ซึ่งมันมีน้อยซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเราแค่จะบอกว่ามันมีน้อยเฉยๆวงก็เลยแคบไปตามระเบียบ ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับ ส่วนตัวชอบไหมก็ชอบนะสำหรับเรือลำนี้9 กิโลมี ฝั่งนู้นก็มี ตามมาติดๆนะเพื่อนนะมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน ถ้าใจตายก็ตายพร้อมกัน อุ้ย หายแล้ว สโมกด่วนสโมกด่วนสโมกด่วน
Generator start.
เอาละทีนี้ หวังว่าจะไม่ใช่เรา400สวย ผมรอให้เพื่อนผมรอให้ เพื่อน
Smoke screen set. Torpedoes to port.
โดนแน่ สวย
Torpedoes to port.
ชิบหายละ
Torpedoes direct front.
ต้องรอดดิวะ
Torpedoes direct front.
เอ้ยรอด
Torpedoes direct front.
เพื่อนตาย
Engine boost deactivated.
เผื่อนะเผื่อแล้วเผื่อแล้ว อ้าวตายก่อน ตายก่อนเผื่อ ไม่เผื่อชีวิตให้ผมยิงบ้างเลย
Taken the lead.
ไม่น่ารีบ อะไรวะ แล้วใครมาตรวจจับ เข้าใกล้ไม่หรอก อ้าว เครื่องบินร่วงไปลำ มาแล้วเพื่อนไปด้วยกัน สวัสดีกลุ่มเชื่อมชื่อม่วง ชื่อม่วงแบบนี้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนเอาลำไหน เอาลำหลังนะ โอเค ยิงไม่เข้าเลย เพื่อนอย่าบัง สวยเพื่อนอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง โอ้ย เพื่อนประกบยัง ยิงนะ ไม่เข้าเลยเจ้าค่ะ
Critical engine damage.
สวย
Our victory is in sight. Smoke generator started.
ไหนวะ เรือมันอยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สวย ผมเจอเรือมันแล้วเพื่อนเพื่อนมันอยู่นี่ ตาม ปูไป
Smoke screen set.
เดี๋ยว
Engine boost.
เอาชนะแล้ว ว่าจะเข้าไปฆ่าสักหน่อย เว้ย เสียใจยังไม่ได้ฆ่ามันเลย จบฝันแล้ว น้อยใจนะเนี่ย